เบิ่งทุกคน เฮ้ยมีช่องแสงสว่างขึ้นไปได้ได้ผลไหน
เบิ่งวิวเบิ่งวิว
พูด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  ช่องขึ้นด้วยเอานี่เฮาอีพีนี่เฮาจะ
เออเขาก็ได้ขึ้นทางนี้แล้วเนี่ย
ดูครับเบิ่งคนพุ่น
แม่นเปิด
เข้าไปลึกบ่พี่พุ่น เข้าไปสุดแล้วบ่
พี่บ่ขึ้นไปชมวิวทางนี้ก่อนบ่
บัดทางออกเขาจะขึ้นมั้
เออ โอ้ยปวดเหนียว
มาอย่าไปห้าม
นี่ครับทุกคน
กล้องเลยกล้องวงจรเนี่ยอาย
อุ๊บ
ไปไปเบิ่งข้างหน้าก่อนจังหน่อยก่อนว่าเอา
นี่ครับโอ้โห ตรงนี้ก็งามขนาดเลย เป็นแบบหินแบบงามๆนี่ไงมีบันไดขึ้นไปไง
ไปทางนี้ก่อนไป
ไปไปนี่ก่อนก็ได้พี่ไปแบบง่ายๆก่อนก็ได้
ไปเฮาบัดออกมาจะขึ้นไปเบิ่ง
นี่ ครับ
แมน
ไปเดินมาทางนี้
อ้าวฝรั่งที่จะตามเข้ามาที่เราก็ขึ้นทางนี้เด้
อู้ น้ำสีลายเลย
Wat we gaan doen, eerst naar boven of langs hier?
โอ้ยบน
อ่ะไปพุ่นกับไป
โอ้ยไปย่างมาทางนี้ก่อน
น่าจะมีทางลงเนี่ยพี่
ไปไหนไปกัน
ทางลงบอนเฮาไปบอนเฮากินน้ำกิน
อือฮึ
อันนี้คือหัว
นี่ครับ เราก็จะเดินเข้าไปต่อ เฮ้ย อ๋อตรงนี้เพิ่นแบบทำที่การหลบนึกว่าแทรกเข้ามาเนาะ ข้างใต้เพิ่นอย่างสูง มีบางจุดที่จะต้องเดินเหยียบไอ้พวกหินไป นี่ครับ หุ่นเฮ้ยทุกคนเปล่า เข้ามาข้างในนี้ก็คือ สวยงามนะฮะ ถ้ำหินงอกหินย้อยใช่ครับนี่ แต่หินงอกหินย้อยตรงนี้เป็นหินงอกที่แบบหยุดการเจริญเติบโตแล้ว ว้าว นี่ อ๋อ อธิบายบ่ถึก ให้ภาพบรรยายแล้วกัน มันงามขนาดใด มึงนี่ อือหือนี่เป็นเสาเกดีแท่งเกดีเลยตัวนี้ เสาเดียวแบบเกดีอยู่ตรงกลางเลยอะ แล้วคนที่มาสำรวจเห็นนี่คือแบบ เห็นครั้งแรกคือจะตื่นเต้นนะดูเนาะ ขนาดเรามาเห็นจน ไม่รู้จักปีเลยที่เขาเจ้าสำรวจเราก็ยังรู้สึกว่า ตื่นเต้นสวยงามอยู่นะ ก็มี เปิดไปอู้ มีทางผีอีกได้ผี นี่มีเสา มีแท่ง อ้อมด้านข้าง อืมเรามียังมีแต่ขอบหิน นี่ถ้าบ่มีไฟนี่มืดตื้อๆเลยเลยนี่ ถ้ำมังกร เฮ้ยตรงนี้มีอย่างโผล่มา มีหน่อโผล่มาหนึ่งเหมือนหน่อไม้ ปึ๊บ อืม อันนี้ก็เป็นแท่งยาวเลย หยุดละหยุดการเจริญเติบโตละ เด้งขึ้นมา ว้าวนี่เป็นช่องนะ เอาเข้าเข้าทางไหนล่ะ โอ้ทางนี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้ ทางนู้นก็ได้นะ นี่เราทางนี้ก็ได้นี่ อู้ลื่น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 
มาดูการทำงานของยูทูบเบอร์
มึนเราไปข้างในกันมาตอนนี้
อู้บนนี้สวยอยู่ โอ้เหมือนจิตรกรรมฝาผนังเลยอะ
นี่เนาะนี่ระยิบระยับเลยนี่นี่ข้างหน้านี่
อืม ต้องมาดูด้วยตาเปล่าเนาะในวิดีโอว่าสวยนะ
อืม
ของจริงนี่โอ้ยิ่งกว่านี้อีกเด้อทุกคน
ตามคมมันเนี่ยนะ
สันตามสันเนาะ
สันอ่ะ ยิบยิบยับยับ
อู้อันนี้คือดอกไม้นี่ตัวนี้
ระวังหัวพีเตอร์ระวังหัวอีกข้างนึง
นี่คือดอกไม้นี่ตัวนี้
Ja, you you let it
เบื้องบนเราไปทางใต้ผมเห็นว่าเสาแท่งเหล็ก
Voorzichtig.
เตรียมไฟฉายไประวังสายไฟ
Ja. Allee, één, twee, drie. Nog een beetje van voor.
มันนี่มันลงนะ
Nog een beetje naar voren komen.
เอ้ย
Ja, stop, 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 stop.
เจออะไรตัวอะไร
Nee, een beetje op de brug. Ja, mooi.
เจอตัวยังยืนอยู่นี่
één, twee, drie.
โอ้เราลงไปถ่าย
Nog eentje.
ตกขยุก
รูป
één,
อ๋อนี่มันสุดแล้วนะ
Ja, mooi.
มันสุดอยู่ถึงนี้แล้ว
Ja.
มันขึ้นเทิงอีกได้มองเป็นหัว
เนาะทางในนี่คือสุดแล้วแหละเดี๋ยวออกไปอีกจุดหนึ่งจะเป็นอยู่ข้างบนเนาะเนาะ ถึงว่า
ยังมันยังเหมือนหัวตีนใหญ่เลยนะ
เฮ้ย รอยตีนไดโนเสาร์หรือเปล่า
เรียกได้เนี่ย เหมือนส่วนเหมือนห้อยนิ้วโป้นิ้วก้อยเรียงลงไป
คนสมัยก่อนเพิ่นอาจสิตีนใหญ่ก็ได้
คนคนเจ็ดศอก
คนเจ็ดศอกบ่น่ะมาเอาปีเตอร์แล้วยังมีความรู้เห็นไหม
เนาะคนตัวใหญ่เนาะ
หกศอกเจ็ดศอกปีเตอร์
อืม
อันนี้ก้าวแรกเนี่ย อันนี้ก้าวสองหักเหลือแต่
อ่ะถึงนี่แล้วทุกคนเลย
ต้น
งามงาม
นี่ไงแบบคือตีนได้
มาเที่ยวกันได้เด้อถ้ำมังกรเมือง คำเกิด บริคำไส สุดยอดสวยงามนะครับทุกคน
มาอ่ะ
เราก็ไปเอา
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกเลยเนาะเดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งเด้ที่ยังไม่ได้ขึ้นเด้ ก็คือด้านโน้นนะครับแต่เพิ่นก็มีบันไดเตรียมไว้ให้แล้วมันเป็นช่อง มีแสงสว่างยันดูด้านบนนะเห็นต้นไม้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเป็นแนวใดนะ ตอนนี้ก็สำรวจ จนสุดข้างในแล้วแหละนะที่ออกมาข้างนอกด้วยบานี้นะ เรามาดูข้างในกันว่าเป็นแนวใดทุกคน นี่ครับ ถ้ำมังกรนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ถ้ำมังกร เมืองคำเกิดนะครับ แขวงบริคำไส วงเด้อ แต่ทีมงานกำลังขึ้นแล้ว กำลังไต่ขึ้น พกไฟฉายขึ้นไป พูนเห็นบ่ เห็นแสงสว่างแล้ว เห็นแสงสว่าง นี่มันไต่ขึ้นนะให้มันไต่ขึ้นก่อน อ๋อ สูงนะครับ ดีนะที่มีบันได โอ้ มาขึ้นทีนี้ผมจะขึ้นแล้ว อึ๊บ ทีนี้ก็ อู้ มีมองหนึ่งคือคือหน้าคือมีเป็นหน้าขนาด ไม่กองไว้ยังนี่ บ่แน่ใจ มันกองไว้ให้ยังนี่ มันมีจุดหนึ่งโอ้เบิ่งไกลๆเหมือนหน้า แต่ตัวนี้บ่แม่น เพิ่งพูดโอ้โห ทะลุไปแล้วคนหนึ่ง นี่ค่อยๆไล่ขึ้นไป ฮะผมขึ้นไปได้ป่ะเนี่ย โอ้สีสดละ อึ๊บ ขึ้นไป อึ๊บ โอ้ เบิ่งเลี้ยวลงไปทุกคน มาขึ้นต่อ ทุกคน โอ้ ทะลุแล้วจะทะลุแล้ว ทีมงานผมทะลุแล้ว มา เราจะไปดูความ Amazing พร้อมๆกัน สีสวยงามสำได้
เมื่อกับบอกถูกแล้วนี่ Ja, maar moet terug hier een toos of wat? พี่ทอดทำนี้ยังจิบจิบกดสิมารี
เออนั่นอันนี้เป็นทางแปนซิมเบอรี่ขบุไปเลย
สิมารีที่นี่
โอ้ ขึ้นไปซะอีกฮัน
เอาหยางตามหินไปนี่เลยนี่
โอ้โห
โอ้
เป็นหน่อไหมเนี่ยสิมารีนะ
พอเถอะพี่
มันเกินครึ่งทาง
เกินครึ่งทางเหรอ ไป ลุย
Let's go.
Maar ik moet er alleen kunnen opstaan, ik kom niet altijd.
ยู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 
Ja, tegen dat hij wat doet, hè. Hij is te lang voorbij.
ต้องขึ้นช้า
ฮ้อนว่าบัดนี้
ๆหายหนาวเลย
ให้จะเล็กมองเงินคนจีนจะยา
พร้อมยัง
เนี่ยเนี่ยตัวนั่งกลัว ขอสายไฟ
สายสลิง ไปจับ
ให้เฮาจับ
จองคนนี้
ไม่ต้องใช้สลิง ไม่ต้องใช้ stand-in เล่นเองเจ็บเอง กลิ้งลงเอง
ช่วยก้าวมือแหง กดลง
ไม่ใช่ stand-in
คนบาป
เจ้ากินเรื่องไปก่อนให้คอยเช่าเมื่อค่ะ
โห
หายใจว่าท่านเว้ย
นาง
เฟอร์สองเฟอร์เฟอร์สองถ้วยเอาบุยูแล้วตอนนี้
บ่ หมดแล้ว
นี่ฮะทุกคน เป็นไง ฮะ
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
แต่สู้นะ
แต่นี่เด้
ลำบาก
ยังปอง ป้อนน้ำจะอยู่ เขาชิวๆชิวมากๆเลย
นะ
ใช่
เป็นไงลูกพี่
ก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอะไร
ไม่ใช้สลิง
อ๋อโอเค
ไม่ใช้ตัวแสดงแทน คนบาป มวยอุบาท
มา นี่ขนาดเขาเฮ็ดไอ้ที่ก้าวให้แบบอำนวยความสะดวกให้ได้นี่เด้
ทำซิมลีกว่านี้อีก
มากับผัวสองคนนี่ผัวตีเขาตายหมด
ดูครับ ออกมาจะทำก็ได้
ขึ้นกัน
หายหายใจก่อนเด้
เป็นบันไดพร้อมด้วย
ไปก่อนเลย ไปเก่ง
บันไดชื้นแล้ว กลัวฝนตกหาด
นานๆค่อยลำบากอีกทีนะ แต่ไม่ไหวมันคือมันคือ
โอ้อยู่ดีๆก็เอาตัวมาทรมานอ่ะดิ
คือตอนวัยรุ่น
อันนี้ยังไม่ได้เครื่องหนึ่งเลยเลย
ฮัดซ้อมไว้พี่ชอบ
โมแม่มัน
อาเจไปจิมมารี
เนาะ
เออ
ซ้อมซ้อม
บททดสอบเนาะ
โอ้โหซิมมารี
จิมมารีนี่
หนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้อีกหลายเท่า
บ่มีบันไดแบบนี้เด้
บ่มีเลย
นอนอะไรนอนรับ
ไต่ทั้งกดหินไปเด้
โอ้ตึงขาหมดแล้วนี่
จนเอาง่ายๆจนคนนำทางบ่อยากพาไปอ่ะ
เออ
ซิมมารีอ่ะจนหายากอ่ะ
จากจากหนาวกลายเป็นร้อนล่าสุด
โอ้ย โอ้ ขึ้นมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็
หายใจบ่ทั่วท้องเลยนึง
คือ
โอ้โหหมดแบ่งสายไอ้อัน ไฟไฟสายถิ่นได้เดี๋ยวนี้มันนัก
ใส่นักสำรวจ ทีมนักสำรวจ
เยลำไปเลย เยลำ
มันจะมีเขามีอย่างนี้ทางบน
ลงเนี่ยขึ้นมาทางทึงได้แล้ว เดี๋ยวให้ต้นยางไป
แล้วก็ลงต่ออีกนะจากไปหอดใส่ได้นี่
ไปอีกสิ
ฮะ อีกร้อยเมตร
เออ
อันนี้ไปซื้อเลย
อยู่ร้อยหกสิบเอง
หาวิวนี่
อยู่ร้อยหกสิบเมตร
วิวพอยอย่า
viewpoint
ไปเบิ่งวิว
ร้อยหกสิบเมตร
อย่า
ไปเบิ่งวิวก่อนเดี๋ยวทางนี้
หาไหม ทางออกพร้อม
ขึ้นไปทางนี้
วิวอย่า
นี่นะ
ขึ้นเทิงอีกต่างหากเอา
yes
เอาขึ้นก่อนบ่
อันนี้จะเป็นทางออก อันนี้จะเป็นทางชมวิว
อ๋อเออ
อ๋อทางนี้ถ้ำเมื่อกี้เรามาจากถ้ำเนาะเก้าสิบ
เออเนี่ยชมวิวกับ
เก้าสิบเมตร
exit ไปทางพุ้น
ชมวิวไปนู่นออกทางนี้ แสดงว่าเราไม่ต้องออกทางเดิมก็ได้เนาะเราออกทางทางนี้ก็ได้เนาะ
มันจะเป็นเรื่องดีมาก
เราไม่ต้องวนเข้าในถ้ำนะ
อืม
ไปทางนั้นก็ลุยนี้ต่อทุกคน มา
ขอสูแย่พี่น้องเลย
โอ้เป็น viewpoint อีก ร้อยหกสิบนะชมวิวไปทาง ซ้าย
นี่ฮะอีกจุดหนึ่ง
ย้อนกลับทางเดิม